ยาเสพติดนี่ มันทำให้เกิดความเดือดร้อนหลายอย่าง โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจ ทาง ราชการ โดย ตำรวจ โดย โรงพยาบาล โดยคนเอกชนต่างๆเดือดร้อนหมด และสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองแล้วก็ คนทั่วประเทศก็สิ้นเปลือง แทนที่จะ มีเงินทองมีทุน มาสร้างบ้านเมืองให้ สบาย ให้เจริญ มัวแต่ต้องมา ปราบยาเสพติดมัวแต่ต้องมาเสียเงินค่าดูแลรักษาทั้งผู้ เสพยาทั้งผู้ที่เป็น คนที่เดือดร้อน อย่างนี้ก็เสียทั้งเงิน และเสียทั้งชื่อเสียง
ยินดีต้อนรับ